ตอนนี้วัดหลายแห่งในพื้นที่ภาคเหนือได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ เพราะว่าคนไปทำบุญที่วัดน้อย ดังนั้นจึงขาดปัจจัยในการดูแลวัดค่ะ โบสถ์และถาวรวัตถุต่างๆในวัดบนเทพสถาพร ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ต้องยุติการก่อสร้างชั่วคราว หลังจากที่วัดขาดปัจจัย และต้องนำเงินที่พุทธศาสนิกชนทำบุญไว้ก่อนหน้านี้มาใช้จ่าย เจ้าอาวาสบอกว่าช่วงนี้มีญาติโยมเข้ามาทำบุญที่วัดน้อยค่ะ เพราะว่ามีประกาศห้ามไม่ให้รวมกลุ่มจำนวนมาก เพื่อลดความเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด -19 ก็ทำให้วัดเริ่มได้รับผลกระทบจากเงินทำบุญที่ลดลงนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายประจำทั้งค่าน้ำค่าไฟฟ้าก็ยังมีอยู่ค่ะ
คือ เงินที่ เราเก็บไว้ที่ว่าญาติโยมมาทำบุญที่เราฝากไว้ในธนาคารไว้ในการก่อสร้าง เราก็ต้องเจียดจากสิ่งนั้นเอามาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ในสิ่งก่อสร้างที่ว่าญาติโยมทำบุญมาว่าทำไม ถวายมาแล้วทำไมไม่ได้สร้างขึ้นไม่ให้มันงอกงามขึ้น ก็เพราะว่าปัจจัยมันไม่พอในนี้เราก็เลยต้องเอามาจ่ายในค่าน้ำค่าไฟกันก่อน เพื่อลดปัญหาการกระทบของ สถานการณ์โควิดที่ญาติโยมมาทำบุญกันน้อย
ไม่ต่างจากที่วัดหัวข่วง ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่านนะคะ พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมวัดและทำบุญลดลงเหลือเพียง30%เท่านั้น ก็ทำให้วัดขาดปัจจัยในการดูแลวัด ซึ่งมีพระมีเณรมีเด็กวัดอาศัยอยู่กว่า 40 คนค่ะ พระครูพิเศษนันทวุฒิเจ้าอาวาสวัดหัวข่วงเปิดเผยว่า ที่ผ่านมาประสบปัญหาเรื่องค่าน้ำค่าไฟหลายครั้ง ก็ต้องใช้วิธีโทรศัพท์ไปขอผ่อนผัน แม้ว่าทางวัดจะประหยัดโดยปิดไฟให้เร็วขึ้นและงดเปิดไฟในหลายจุด แต่ว่าก็มีค้างคาวมาอาศัยอยู่ในโบสถ์กลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคอีกค่ะ แต่ก็ยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ เพราะว่าช่วงนี้โควิดทุกฝ่ายก็เดือดร้อนเหมือนกันค่ะ